This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง อีกครั้งหนึ่งที่ผมจะพูดถึงรายการพอดแคสต์ที่ผมยังคงติดตามเป็นแฟนเหนียวแน่น ไม่ได้ฟังทุก episode แต่ว่ามีอย่างน้อยนะผมว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นของรายการนี้ผมฟังนะครับ แล้วก็ทำไมก็ไม่รู้ทั้งๆที่เอาจริงผมฟังรายการมากกว่าหนึ่งรายการนะที่เป็นพอดแคสต์ผมฟังประจำอยู่ประมาณ สี่ห้า รายการครับ แต่ว่ามีแค่รายการนี้ที่เจออะไรบางอย่างที่รู้สึกอยากเอามาเล่าต่อในรายการ นั่นก็คือหลายๆคนเดาออกแล้วถ้าเกิดติดตามฟังคำนี้ดีนะครับ How I Built This Podcast episode นี้พูดถึงเรื่องแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับ ชื่อว่า Back to the Roots สิ่งที่น่าสนใจของรายการนี้ก็คือว่ามันจะมีคำถามสำคัญคำถามหนึ่ง ซึ่งท้ายการสัมภาษณ์ คุณกายรัชซึ่งคือเป็น host ของรายการนะครับ จะถาม guest ทุกคนด้วยคำถามนี้ และเป็นคำถามที่ผมตั้งใจตั้งหน้าตั้งตารอฟังเลยว่าแต่ละคนจะตอบยังไง เพราะว่าเขาจะตอบไม่เหมือนกันเลยนะครับคำถามนั้นก็คือถ้าสมมติเกิดให้เขามองย้อนกลับไปดูความสำเร็จของตัวเอง ในวันนี้และสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมด เขาคิดว่าความสำเร็จในวันนี้เกิดจากอะไรมากกว่ากัน ระหว่างความสามารถของเขาและการที่เขาทำงานหนัก หรือโชคนะครับคำถามนี้ดีนะแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมเองพยายามหาคำตอบให้กับตัวเองตลอดเวลาเลยว่าเออถ้าเกิดมีคนถามตัวเองถามผมเรื่องนี้ผมจะตอบว่ายังไงนะครับ หลายๆคนตอบแบบได้ดีมากเลยแต่ว่าผมชอบคำตอบล่าสุดของของ guest ใน episode นี้ นี่คือคำตอบของเขานะครับ
My grandpa was very close to. He told me all the time, he says, the harder you work, the luckier you get.
เขาบอกว่า the harder you work the luckier you get ยิ่งทำงานหนักเท่าไหร่ คุณจะยิ่งโชคดีมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งมันเป็นการ combine สองอย่างเข้าด้วยกันคือ you need both obviously you need both hard work and you also need a little bit of luck and the thing is the harder you work the luckier you get ยิ่งคุณทำงานหนัก คุณยิ่งโชคดี มันยิ่งเป็นการเพิ่มโอกาสให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณ ความหมายของเขาคือประมาณนี้นะครับ แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยจริงนะ หลายๆครั้งเนี่ยเราอย่าไปคิดว่าเราพึ่งพาแต่เรื่องของโชคอย่างเดียว หรือว่าเราพึ่งพาแต่เรื่องของการตั้งใจทำงาน หรือว่าความสามารถของเราเท่านั้น ไม่มีอะไรที่เราสามารถจะทำสำเร็จได้โดยตัวของเราล้วนๆ โดยไม่พึ่งพาปัจจัยภายนอกเลย ถูกไหมครับ หลายๆครั้งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเออสิ่งที่เราตั้งใจแทบตายบางทีไม่สำเร็จ แต่พอเกิดอะไรขึ้นสักอย่างหนึ่งแบบเรา get lucky ขึ้นมา เฮ้ยได้เฉยเลย แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราตั้งใจทำงานมุ่งมั่นไปเพื่ออะไรวะ แต่อย่าลืมว่าถ้าคุณไม่มุ่งมั่นขนาดนี้ มันอาจจะไม่เกิดเรื่องราวดีๆแบบนี้ขึ้นกับคุณก็ได้ ถ้าคุณไม่ตั้งใจไม่หมกมุ่นกับสิ่งที่คุณอยากทำให้สำเร็จ คุณอาจจะไม่ได้เจอกับคนคนนี้ก็ได้ ซึ่งคนคนนี้เป็นเป็นเป็น lucky star ของคุณ ประมาณนั้น แล้วผมรู้สึกว่า เออ มันดีนะ มันทำให้ความคิดของเราต่อคำว่า hard work กับคำว่า luck มันเปลี่ยน คือมันไม่ binary มันไม่ใช่แบบ either or คืออ่าคุณสำเร็จไม่ไม่ไม่ขยันก็คือแปลว่าโชคดีแหละ ไม่ใช่ you need both นะครับ อีกอันหนึ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับ episode นี้เนี่ยเขาบอกว่า not giving up and staying there long enough until luck catches up to you ประโยคนี้เป็นประโยคที่ผมคิดมาเป็นสัปดาห์แล้วเนี่ย พยายามครุ่นคิดกับมัน ว่าผมรู้สึกยังไงกับประโยคนี้ เขาบอกว่าบางทีการที่เรามุ่งมั่นไม่ยอมแพ้นะครับ แล้วก็ staying there อยู่ตรงนั้น นานพอจนโชคดีไล่ตามเราทัน น่าสนใจเนาะเพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำงานหนัก แล้วไม่ใช่เรื่องของ luck แล้วอะมันมีอีกหนึ่งปัจจัยเข้ามา คือเรื่องของเวลา เราจะรู้ได้ยังไง ว่าเราควรตั้งใจทำในสิ่งที่เรากำลังตั้งใจอยู่เนี่ย ไปอีกนานแค่ไหน ถ้ามันยังไม่สำเร็จสักทีเคยคิดไหมครับ กับหลาย ๆ อย่างที่คุณผู้ฟังอาจจะเคยทำทำอยู่ตอนนี้เนี่ย แล้วบอกว่าโหพยายามมา บางคนคือพยายามมาสิบปีแล้วนะ ยังไม่ไปไหนเลยอะแต่ถามว่ายัง enjoy อยู่ทุกวันไหมยัง enjoy นะ ยัง enjoy อยู่ แล้วยังเชื่อว่ามันเป็นไปได้ไหม เชื่อ เชื่อ แต่มันสิบปีแล้วไง มันสิบปีแล้วอะมันแปลว่าอะไรวะ Am I being stubborn or am I being persistent? นั่นคือคำถามที่มันผุดขึ้นมา ในความคิดของเราคำว่า stubborn แปลว่าดื้อแบบดื้อแพ่ง ไอ้ลาดื้อ ไอ้ดื้อ บอกอะไรก็ไม่เชื่อ เออ เนี่ยเนี่ยคือดื้อ stubborn persistent persistent มันเป็นเหมือนแบบด้านฮีโร่ของ stubborn น่ะ persistent แปลว่าอะไร มันแปลว่าไม่ยอมแพ้ ฟังดูหล่อขึ้นมาทันทีเลยนะ จากอีลาดื้อเมื่อกี้มันกลายเป็นแบบพระเอกหล่อๆคนหนึ่งอะเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าการที่เรายังมุ่งมั่น อยู่บนเส้นทางที่เราตัดสินใจเลือกเดินมาเนี่ย มันไม่ได้เรียกว่าดื้อนะ แต่กูมุ่งมั่นเว้ย How do we know that? How do we tell the difference between being stubborn or stubbornness and being persistent or persistence? ศัพท์สองตัวนี้บางทีแค่แปลมันไม่ไม่ซาบซึ้งเนอะคือโอเค stubborn แปลว่าดื้อ persistent แปลว่ามุ่งมั่นใช่ไหมครับมันมันเห็นเลยว่าอันไหน positive อันไหน negative แต่บางทีมันบอกยากอะเพราะเราก็เคยเรียนรู้จากทั้งตัวเราเองและเรื่องราวของคนที่เราเคยได้ยินมาว่า บางทีอ่ะคนที่จะประสบความสำเร็จนะคือเด็กดื้อนะเว้ยเด็กดื้อต่างหากที่จะประสบความสำเร็จ วงเล็บในทางของเขาเอง เพราะสิ่งที่เด็กดื้อจะไม่ทำคืออะไร คือยอมทำตามทุกอย่างที่ผู้ใหญ่บอก ถูกปะพ่อแม่บอกอะไรทำตาม ยิ้มครับค่ะครูบอกอะไรทำตาม ไม่แหกกฎอะไรเลย สักอย่างเดียว ไม่ออกนอกลู่นอกทางเลย สักอย่างเดียว นั่นคือเด็กที่เชื่อฟัง obedient ถูกไหมนั่นคือ obedient แต่เด็กดื้อแม่งคือแบบบอกอะไรผมก็ไม่ทำเว้ย และมันจะมีพวกน่ากลัวก็อีกคือดื้อเงียบ ครับครับได้ครับ แต่กูไม่ทำ <laughs> นั่นก็น่ากลัวอีกอย่างหนึ่งนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้สึก relate คือนั่นแหละครับ ตัวผมเลยตัวหนูเลยนะครับ ดื้อเงียบ เราจะรู้ได้ยังไงว่า ความดื้อจะไม่เป็นประโยชน์กับเรา หรือจะเป็นประโยชน์กับเราวะ เพราะมันเป็นไปได้ทั้งสองอย่างไงนะ ความดื้ออาจจะทำให้เราล่มจมล่มสลายได้ เพราะเราไม่รู้จักฟังคนที่ควรฟัง แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราไม่ดื้อเลยเนี่ย เราก็จะถูกพัดพาไปเรื่อยๆ ไม่ได้เดินบนทางของตัวเองสักที คุณคิดว่าสตีฟ จ็อบส์ดื้อไหมล่ะ ในวันที่เขาแบบคิดนวัตกรรมต่างๆ ใหม่ๆขึ้นมา ผมว่าเขาก็คงโดนลูกน้องหรือโดนเพื่อนด่าว่าอีดื้อเหมือนกันแหละ คือแบบมึงจะดื้อทำไมวะ มันจะสำเร็จเหรอเงี้ยแม่ก็จะดื้อเพราะเขาเชื่อ ทีนี้มาดูความแตกต่างของดื้อกับมุ่งมั่นคืออะไร คุณจะได้รู้อย่างน้อยเอาไปแบบเป็นเป็นเป็น framework บางอย่างเพื่อถามตัวเอง ว่าตกลงตอนนี้เราดื้อหรือเรามุ่งมั่นกันอยู่กันแน่นะครับ So if you're persistent, you would doggedly pursue results and are willing to consider different ways to get there. ผมว่าอันนี้สำคัญมากเลยนะ การ persistent กับการดื้อเนี่ยมันอยู่ที่ความหัวแข็ง และทัศนคติที่คับแคบหรือกว้าง ถ้าคุณเป็นคน persistent ก็คือคุณเป็นคนที่มุ่งมั่น คุณจะไม่อีโก้แบบยึดอยู่กับอะไรก็ตามบางอย่างที่คุณคิดว่าต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้น แต่คุณจะ willing คือเต็มใจที่จะ consider different ways to get there เป้าหมายคุณจะไม่เปลี่ยนครับ แต่คุณจะยืดหยุ่นเรื่องจะไปยังไงให้ถึง ในขณะที่คุณดื้อเนี่ย ไม่อ่ะ กูจะไปโดยรถไฟเท่านั้น เฮ้ย เรือดีนะเว้ย ไม่ เครื่องบินดีนะเว้ย ไม่ กูจะไปโดยรถไฟเท่านั้น เออ เนี่ยคือดื้อ แต่ถ้าสมมุติเกิดโอเค รู้ว่าเป้าหมายของเราเนี่ย คือเราจะไปเชียงใหม่ คนที่ persistent คือยังไงยังไงก็จะไปถึงเชียงใหม่ ต่อให้รถไฟ เขาอาจจะแบบอาสไตร์รถไฟไม่เดิน มีทางไหนอีกบ้าง เรือได้ไหม เครื่องบินได้ไหม เดินเท้าได้ไหม จักรยานได้ไหมนี่คือคน persistent คือยืนยันจะไปให้ถึง โดยยืดหยุ่นได้กับวิธีการคำว่า doggedly เป็นคำที่ผมชอบมากเลย doggedly มันมีคำว่า dog ในนั้นใช่ไหม คือหมานะครับ เพราะฉะนั้นวิธีของผมเองคือจำง่ายๆว่า doggedly คือกัดไม่ปล่อย กัดไม่ปล่อย doggedly แปลว่ามุ่งมั่น ไม่เลิกรา แม้จะยากแค่ไหนก็ตามจะ super determined กับอะไรสักอย่าง doggedly นะครับ นั่นคือนั่นคือคุณเป็นคนมุ่งมั่น But if you're stubborn, you doggedly เหมือนกัน hold on to a single position or course of action. ถ้าเกิดคุณเป็นคนดื้อคุณก็จะ doggedly อีกแบบหนึ่ง ก็คือคุณกัดไม่ปล่อยกับตำแหน่งกับวิธีการบางอย่าง ไม่สนใจความยืดหยุ่น อาจจะลืมไปแล้วว่า goal คืออะไร แต่ว่ากูจะเอาแบบเนี้ยนั่นคือดื้อนะครับ And if you're persistent ถ้าเกิดคุณเป็นคนมุ่งมั่น you may repeat yourself in an effort to persuade คุณอาจจะตั้งใจทำอะไรยอมทำอะไรซ้ำๆได้ เพื่อที่จะ persuade ที่จะหว่านล้อมให้คนช่วยหว่านล้อมให้คนเชื่อ ยอมทำอะไรเดิมๆได้ นั่นคือถ้าสมมุติเกิดคุณเป็นคนที่ persistent. But if you're stubborn, you repeat yourself whether anyone is listening or not. ก็จะทำไปนั่นแหละ ไม่ว่าคนจะสนใจฟังดูจะช่วยเราไหม ก็จะทำโดยไม่ใส่ใจเลย อันนี้ถามว่าแล้วมันจะได้ผลอะไรขึ้นมา นี่แกคนที่ดื้อบางทีเขาลืมไปแล้วว่าเขาต้องการผลลัพธ์อะไร เขาอยากจะทำอย่างเนี้ย เพราะเขาพอใจจะทำอย่างนี้ นี่คือความแตกต่างชัดเจน ระหว่างคนดื้อกับคนมุ่งมั่น คนดื้อคือจะเอาแต่ใจตัวเอง แต่คนมุ่งมั่น เขาจะ keep your keep their eye on the ball, keep their eye on the goal. เขาจะมุ่งไปตลอดว่าทำยังไงวะถึงจะได้ผลผลลัพธ์แบบเนี้ยที่ต้องการ โอเค ยอมทำซ้ำๆพูดซ้ำๆได้ ถ้าจะสามารถหว่านล้อมให้คนเชื่อหรือทำตาม ผมว่านั่นคือความแตกต่างใหญ่ ๆ ที่ชัดเจนมาก ของคำว่าดื้อกับคำว่า มุ่งมั่น คือ persistence is positive and is results oriented.
Meanwhile, stubbornness is negative and is ego based. ความแตกต่างสองอันนี้ชัดมาก คนที่มุ่งมั่น เขาจะเน้นเรื่องผลลัพธ์ และเขาจะ positive แต่คนที่ดื้อมันจะ negative มาก แล้วก็จะเอาแต่ใจตัวเอง จะเอาแต่อย่างที่ฉันชอบเท่านั้น ego ego เป็นหลัก ego based แต่ persistent คือ result based เอาผลลัพธ์เป็นหลัก ผมว่าแค่นี้น่าจะทำให้หลายๆ คนนึกออกแล้วว่าที่เป็นอยู่เนี่ยทุกวันนี้เรียกว่าดื้อหรือมุ่งมั่นกันแน่ knd Intern กลับมาแล้วนะครับ มีคนถามถึงเยอะเลย ขอโทษสำหรับทุกๆ คนที่กำลังรอคอยอยู่ เพราะว่าต้องรีบไปส่งรายชื่อบริษัทที่อยากฝึกงานกับทางสถานศึกษากันแล้วใช่ไหมครับ โอเค กลับมาแล้ว knd Intern Gen เจ็ด รุ่นที่ เจ็ด แล้วสำหรับน้องๆฝึกงานที่คำนี้ดีนะครับ So we're looking for two interns coming in and being a part of our little team ในตำแหน่งของ Creative นะครับ แต่ว่าสองคนที่จะรับเนี่ยจะมีโฟกัสที่ต่างกัน คนแรกเนี่ยมาคิดสร้างสรรค์รายการวิดีโอบน YouTube เป็นหลักนะครับ ถ้าเกิดเทียบให้เห็นภาพก็คือน้องๆที่จบมาทางนิเทศวารสาร มนุษยศาสตร์ศิลปศาสตร์ คือสายผลิตสื่อสายสร้างสรรค์นะครับ แต่อีกคนหนึ่งเนี่ยคนที่สองต้องมาคิดและสร้างสรรค์งานฝั่ง education โดยเฉพาะ นี่คือเนื้อหาที่จะเน้นเรื่องการพัฒนาภาษาอังกฤษอย่างเต็มรูปแบบแล้ว เพราะว่ามีคนถามถึงมาเยอะเลย แล้วก็เราคิดว่าอยากจะทำเนื้อหาทางฝั่งนี้อย่างจริงจังเลยนะครับ คือเป็นสาย education จริง ๆ เพราะฉะนั้นคนที่จะมาฝึกงานตรงนี้น่าจะต้องมาทางสายศึกษาศาสตร์ ครุศาสตร์ เรียนมาทางการศึกษาอย่างแท้จริง แล้วก็อาจจะเป็นสมมตินะครับ คนที่เรียนจบไปเป็นครูสอนภาษาอังกฤษอะไรประมาณนี้นี่คือแบบสเปคเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากฝั่งนิเทศวารสารแล้วนะ เราก็ยังเปิดรับคนฝั่งครุและศึกษาศาสตร์ด้วยนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการมาฝึกงานเพื่อจบการศึกษาหรือว่าฝึกเองโดยที่ไม่เกี่ยวกับสถานศึกษาก็ได้ อายุเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ระยะฝึกงานอย่างน้อยเนี่ยเราอยากได้ สาม เดือนเป็นอย่างต่ำนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการ work from home แต่ว่าต้องมีการมาเจอกันบ้างอย่างน้อย week ละ สอง ครั้งนะครับ แล้วก็จะมีการทำงานออนไลน์กันอีก week ละ สอง ครั้งนะครับ คนที่อยากสมัครต้องตอบคำถามมาเป็นวิดีโอ เพราะฉะนั้นถ่ายตัวเองเลยตั้งกล้อง แล้วก็ตอบคำถาม สี่คำถามนี้มา ข้อ หนึ่ง แนะนำตัวเองเป็นภาษาไทย ไม่เกิน หนึ่ง นาทีนะครับ ข้อ สอง Tell us about yourself in English for two minutes เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ให้พูด สอง นาที อย่าพูดเรื่องซ้ำกับที่พูดเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ข้อ สาม ตอบเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ข้อนี้ If you can take any classes in the world, what are three classes that you will take? ถ้าเกิดคุณสามารถจะ take class เรียนวิชาอะไรก็ได้ในโลกนี้ สาม วิชา คุณจะเรียนวิชาอะไร ตอบภาษาอังกฤษนะครับ ข้อ สี่ ตอบภาษาอังกฤษเช่นเดียวกัน What are your five favorite words in English? Tell us their meaning and tell us why you like those words. คำนี้ดีของคุณ ห้า คำ คือคำว่าอะไรบ้าง แต่ละคำมีความหมายยังไง และทำไมคุณถึงชอบคำนั้นๆนะครับ รวมกัน สี่ ข้อขอไม่เกิน สิบ นาทีนะ เพราะฉะนั้นแนบคลิปวิดีโอ สิบ นาทีที่ตอบคำถาม สี่ ข้อนี้ มาทางอีเมล kndstudio dot official at gmail dot com อีกครั้งนะครับ kndstudio dot official at gmail dot com นะครับ แนบรูปแล้วก็ลิงก์โซเชียลมีเดียที่คุณใช้ประจำมาอย่างน้อยหนึ่งอย่าง จะเป็นลิงก์ YouTube หรือว่า ไอ จี หรืออะไรก็ได้นะครับ ส่งมาหนึ่งอย่าง แล้วก็แนบคลิป สิบ นาทีอย่างที่บอกนะครับ deadline คือ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสอง ครับ deadline สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ แล้วเจอกันสำหรับทุกๆคนที่อยากจะมาฝึกงานกับทีมคำนี้ดี ในฐานะ knd Intern Gen เซเว่น แล้วเจอกันนะครับ สรุปศัพท์ที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ มีคำว่า persistent ก็คือการทำต่อเนื่องไม่ลดละ เพราะว่าเรามีความมุ่งมั่นมีเป้าหมายที่ชัดเจนจับต้องได้ คือความมุ่งมั่นนะครับ stubborn แปลว่าดื้อดึง ดื้อจะทำต่อไปเพราะเอาแต่ใจตัวเอง หรือกลัวเสียหน้า หรืออะไรก็ตามทีนะครับ จะมีความ negative ค่อนข้างเยอะ ถ้าเทียบกับ persistent นะครับ doggedly แปลว่ากัดไม่ปล่อย ตั้งใจมุ่งมั่นทำไม่ว่าจะยากขนาดไหน ไม่ว่าจะทุกคนห้ามก็ยังจะทำนั่นคือ doggedly เป็น adverb นะครับ คำว่า result based กับ ego based ก็น่าสนใจ result based ก็คือยึดผลลัพธ์เป็นที่ตั้ง ปรับเปลี่ยนทุกอย่างระหว่างทางได้ แต่ ego based ลืมไปแล้วว่าตกลงต้องการอะไรวะ แต่ว่าก็ฉันจะเอาแบบนี้ ก็ฉันชอบแบบนี้ ฉันเป็นคนแบบนี้ ฉันจะไม่ปรับเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้น นั่นคือ ego based แล้วก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่คนที่ดื้อจะเป็นนะครับ และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่ episode แรกครับ มาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม หกพันสี่ร้อยแปดสิบหก คำและสำนวนครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้ครับ ฝากติดตามรายการของเราได้ทาง Spotify Apple Podcast หรือทุกที่ที่คุณฟัง podcast นะครับ ใครเจอคลิปของเราบน YouTube อยากจะเข้ามาร่วมแสดงความเห็นมาเม้นกันเอาไว้ได้เลย อยากจะเสนออะไร อยากจะติชมอะไรทิ้งเอาไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์หรือว่ากดแชร์ ให้เพื่อนๆที่น่าจะชอบคอนเทนต์ในเรื่องราววันนี้ให้ได้ฟังให้ได้ดูกันด้วยนะครับ และถ้าสมมุติเกิดอยากได้คอนเทนต์แบบนี้อีกฝากกด subscribe ช่อง knd Studio เอาไว้ด้วยนะครับ ผมบิ๊กบุญวันนี้ต้องไปก่อนแล้วครับ อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง สวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.